ก็วันนี้นะครับเราจะมาใช้ Sapphire ใน Premiere Pro กันนะครับผมเป็นปลั๊กอินนะครับก็สำหรับคลิปที่ได้เห็นไปเมื่อกี้จะเป็นTransition นะแบบสลับปรับเปลี่ยนแบบไปคลิปถัดไปอะไรเงี้ยให้มันดูแบบมีลูกเล่นอะไรอย่างงี้นะครับก็เพราะว่าใน Sapphire เนี่ยมีลูกเล่นมากมายนะครับวันนี้ผมจะใช้คลิปตัวอย่างเป็นคลิป Apex ที่เคยอัดไว้นานแล้วนะขั้นแรกนะครับเราก็จะ สร้าง วิดีโอมาก่อนนะครับอันนี้ก็ adjustment layer นะก็ time rate นี้จะเปลี่ยนเป็นกี่เฟรมก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้เป็น59กดโอเคแล้วก็ลากมาลากเสร็จปุ๊บคลิกซ้ายนะครับ ลากคุมแล้วก็กด delete นะครับลบไปนะครับเราเอามาแค่เป็นตัววิดีโอเปล่าๆนะครับเอามาเป็นฐานเฉยๆแล้วก็ลบแล้วก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับนี่ก็ลากคลิปมาครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะขึ้นเกี่ยวกับว่าคลิปอ่ะมันไม่ได้เท่ากับ ตัว วิดีโอที่ผมปูไว้เมื่อกี้นะครับก็ ปล่อยนะครับไม่ต้องไปกด change นะครับกดคีย์ไปเสร็จปุ๊บเราก็จะมาขยายวิดีโอนะครับอันนี้ผมเล่นเป็น4:3เนาะก็จะขยายเป็นมันเป็นจอยืดนะครับโดยการกดอันนี้นะครับผม uniform scale นะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นคลิปเต็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องกดก็ได้นะ ขยายให้มันแบบเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปนะครับแต่ผมใช้นะก็กดไปทีนี้กดคลิกที่ motion 1ที แล้วก็ลากเลยครับผมจะลากเกินๆอย่างนี้นะผมชอบแบบนี้นะครับปล่อยไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็หา ช็อตที่ผมเล่นได้นะครับอันนี้แล้วแต่คลิปด้วยนะว่าคลิปที่คนดูใช้เนี่ยใช้เป็นคลิปแบบไหน ซึ่งผมใช้เป็นคลิปไฮไลท์เล่นเกมนะบริบทในคลิปก็จะต่างกันนะครับเวลาใช้ transition พวกนี้โอเคผมได้เป็นคลิปแล้วนะครับเป็นคลิปผมเล่นลูกซองเนาะ ผมขอเอาเสียงตัวเองแบบ ลดให้มันน้อยหน่อยส่วนใหญ่นะครับคลิปไฮไลท์เนี่ยเราจะเล่นกับจังหวะเพลงด้วยนะครับแล้วก็ ความแบบ Impact ในคลิปด้วยอะไรอย่างนี้ซึ่งในเกมที่ผมเล่นเนี่ยมันมี Impact อยู่แล้วนะครับมี motion blur มีการกระแทกมีความสั่นไหวอะไรพวกเนี้ยมันมีหมดแล้วครับ แต่ว่าผมก็เลยจะมาเลือกใช้เป็น transition นั่นแหละครับอันดับแรกก็เราจะเกลี่ยสีกันก่อนนะสีนี่คือไปที่ Lumetri Color นะครับผมแล้วก็มาที่ Creative นะครับมันจะมีคำว่า Look แล้วก็กดไปปุ๊บนะครับจะมีให้เราเลือกอันนี้คือ C 27อะไรพวกนี้นี่คือผมลงไว้นะ ส่วน ถ้าใครใช้ Premiere Pro ที่ไม่ได้ลงอะไรไว้ก็จะมี แค่นี้ใช่ไหมครับฟูจิตั้งแต่ฟูจิเป็นต้นไปนะครับ จนลงมาข้างล่างเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่ต้องเกลี่ยตามผมก็ได้นะ ผมเกลี่ยให้มันสวยงามเหมือนกันละ โอเค ทีนี้พระเอกของเรานะครับ คือ transition นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราต้องลง Sapphire ด้วยนะครับ คลิปผมจะ thumbnail ไว้ใหญ่ๆเลยนะครับ ว่าสำหรับ Sapphire เท่านั้น อ่ะ ก็มาที่วิดีโอ transition นะครับ มาที่ Sapphire นะครับ ถ้าเรียกถูกต้องเนี่ย ต้องเรียกว่า Sapphire นะครับ แต่ <laughs> ผมติดเรียกแบบพวก Sapphire อะไรอย่างงี้ ก็เลยเรียก Sapphire ไปเลย ช็อตนี้นะครับผม อ่ะ นี่ผมจะเล่นกับเชือกตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ผมปั๊มก็อ่ะสมมติว่าเป็นช็อตที่ อ่ะผมจะ cut ออกนะครับ แบบว่าเหมือนผมมาแล้วผมก็เปลี่ยนมาฮะช็อตที่ยิงไงผมจะเลือกใช้เป็น Hyper นะครับ Hyper Pool อันนี้นะครับ แต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าถ้าผมทำเป็นคลิปเกมอย่างเงี้ยไฮไลท์ของมันก็คือเราต้องเล่นกับเพลงด้วย ซึ่งเราจะเอาเพลงมาใส่ ก็ทุกคนอย่าลืมไปหาเพลงมาด้วยนะ นี่ผมได้เพลงมาแล้วนะครับ เพลง Let Him Cook อะไรไม่รู้ ก็เป็น Edit นะครับ Edit นี่ก็เรื่องลิขสิทธิ์นี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันดัดแปลงมาเรียบร้อยแล้วอะมันอาจจะติดก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมเห็นว่ามันก็ไม่ติดนะ ซึ่งเพลง Edit นะครับ มันจะมีจังหวะให้เราเล่นนะครับ เห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ mark จังหวะไว้โดยการกด M นะครับ มันจะมี mark ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็หาช็อตยิงนะครับ ช็อตยิงผมอยู่ ตรงนี้ อันนี้แล้วก็เอาเมื่อกี้จิ้มตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เมาส์จิ้มตรงคลิปแล้วก็กด M แล้วก็ตัดนะครับ ตัดข้างหน้าออก แล้วก็เอาตรง mark เนี่ยมาจิ้ม มันจะมีเส้นอัตโนมัติเลยครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ลากที่ตัดไว้อะขึ้นไป ทีเนี้ยช็อตที่เรายิงอะมันจะตรงกับเพลงพอดีนะครับ เดี๋ยวลองดู เอ้ยอะไรประมาณนี้ มาแต่พระเอกเราอยู่ตรงนี้นะครับโหของพวกนี้มันต้องคู่กันจริงๆ นะครับผม ปึ๊บผมก็ลากมาใส่เลยนะครับ ลากมาใส่เลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ลากมาใส่เลย แต่ตอนลากเนี่ยเรากด Ctrl S ด้วยนะหนึ่งที นะครับ เพราะว่า เอฟเฟกต์พวกนี้มันมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าไงใส่ปุ๊บมันไม่รองรับกับ คลิปก็มีนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ crack ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมครับทุกคน ปุ๊บ ซึ่งตอนที่มาเนี่ยมันจะมีติดสั่นให้ด้วยหน่อยหนึ่ง ฟึบ ผมลงไปใช่ไหม ลงไป อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะช็อตยิงตรงนี้ ก็ใส่ไปนะครับ มันอาจจะช่วยให้มันดูเท่ขึ้น เอ้ยอะไรประมาณนั้นนะผมหรือว่าจะใส่เป็น shake ก็ได้นะครับ อ่ะ shake อ่ะ shake ปุ๊บ อย่าลืมว่าใส่ปุ๊บแล้วก็กด Ctrl S ด้วยนะครับผมกันคลิปเสีย ปึ้ง โอเคจะเห็นว่า shake เนี่ยมันนานไปนะครับ แล้วก็ย่อหน่อย ย่อแล้วก็ลากให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะ เออคลิปมันจะดูแบบ คือวิดีโอมันจะดูมีแบบอะไรขึ้นมาครับตอนยิงมันจะดูแบบสั่นแบบ สมจริงขึ้นมานะครับผมนะเห็นปะ อันนี้ผมจะ ขยับมาตรงนี้นิดนึง เออเนี่ยดูดิ บัง อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับผม เนี่ยง่ายมากแต่ทีนี้ มันก็จะมีคำว่าโหลด preset นะครับถ้าเกิดว่าเราลองซูมไปแล้วก็จิ้มแล้วก็กดโหลด preset นะครับ กดไปปุ๊บมันก็จะมีให้เราเลือกใช้นะครับประมาณนี้ นะเราก็เลือกอะไรที่มันเหมาะกับคลิปนะครับ <laughs> ซึ่งเราสามารถเลือกเล่นตรงนี้ได้นะถ้าเกิดว่า ใครคอมแรงพอเนาะ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยมีอะไรเข้ากับ ในคลิปที่เป็นบริบทนี้นะครับ ก็คือ default เนี่ยน่าจะดีสุดแล้ว นะครับแต่ว่าอยู่ที่การปรับตรงนี้นะครับผม เห็นไหม มันก็จะมีแบบ dissolve ตรงเนี้ยพวกแบบ speed ความเร็วในการสั่นอะไรพวกเนี้ยคือจริงๆตรงเนี้ยฮะคือผมแทบไม่ค่อยจะยุ่งเลยผมจะยุ่งแค่แบบ นี่ครับ มันเรียกว่าอะไรเรียกแอมแล้วกันนะ จะปรับแค่ไม่5ก็1อะไรเงี้ยจะปรับวนๆอยู่แค่เนี้ยเนี่ย5นะครับ มันก็จะแบบ เขย่าแรงขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยผมแค่ต้องการแบบ ในคลิปนี้แค่ต้องการให้มันเขย่าแรงขึ้นนะครับ เนี่ยมันก็จะดูแบบเหมือนอะไรมากระแทกนะ ปุ้ม เรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วตรงนี้เนี่ย เราจะสโลว์ก็ได้นะครับให้มันเท่ๆอันนี้เพิ่มเติมนะครับผมขออนุญาตเอาเสียงออก แล้วก็กดคลิกขวานะครับคลิกขวา ไปที่speed นะครับ อันนี้นี่ time แล้วก็ speed ตรงนี้ก็กด ลากตรงนี้มาครับขยายไทม์ไลน์หน่อยแล้วกดคีย์ลัดนะครับคือตัว P นะครับอันนี้ก็ slow ผมจะจิ้มตรงนี้นะ slow ถึงชัก max อ่ะตรงนี้พอแล้วก็กด V นะครับเป็นเมาส์ดำลากลงมา โอเค อันนี้ผมน่าจะ slow ไกลไปโอเคประมาณนี้ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ ไปที่ Speed Duration นะครับ เปลี่ยนเฟรมเป็น Optical Flow ก็มาลอง render แถวนี้กันดูครับ อันนี้วิธี render ก็กด X นะ กด X แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ render in to out ก็ render แป๊บนึงนะครับ รอให้มันเต็มแล้วก็ดูคลิปต่อได้ อ่ะ slow มันก็จะ smooth โดยที่ผมนั้นไม่ได้ใช้ Tweaker เลยนะครับ อ่ะดูใหม่เนาะ เอ้ยอะไรประมาณนี้นะครับ ผม เนี่ยครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ จบนะครับ ผมจะทำไฮไลท์ข้างหลังไว้นะครับ ว่าที่ผมใช้ ตัวแค่เปลี่ยน transition ให้คลิปมันดูมี impact เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม